เช้าวันหยุดวันนี้ นะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่หยุดยาวนักขัตฤกษ์นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบ นะครับ วันรัฐธรรมนูญเป็นวันศุกร์ แล้วก็วันที่ สิบเอ็ด วันเสาร์ สิบสอง วันอาทิตย์นะครับ ก็ได้ถือโอกาสมา บ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่เมื่อต้นปี หกสี่ ที่ผ่านมานะครับ ก็ ทำการ ขุดลอกคลองนะครับ เพื่อจะเอาดินมาทำเขตแดนนะครับ ระหว่างที่กัน นะครับ แล้วก็หวังว่าจะได้ใช้ประโยชน์จากคลองนะครับ เอ่อ แต่ก็ว่า ความคิดนี้พอเวลาปฏิบัติแล้วก็ เอ่อ ไม่เป็นตามเจตนารมณ์นะครับ เนื่องจากว่า ฝนฟ้าไม่ดีนะครับ ฝนฟ้าไม่ดีทำให้น้ำมาไม่เต็มที่ เมื่อน้ำมาไม่เต็มที่น้ำในนาก็ไหลลงไปในคลอง นะครับ ปีนี้ก็เลย หลังจากที่ขุดเมื่อต้นปี วันที่เก้ากุมภาพันธ์ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ปีนี้ก็เลยจะมาปรับปรุงพื้นที่ใหม่นะครับ ปรับปรุงพื้นที่ใหม่ โดย แปลงนาที่ที่ทำแล้วไม่เรียบไม่เสมอนะครับ ทำให้น้ำเอียงไปข้างหนึ่งนะครับ ก็จะ จ้างรถจ้างรถแมคโครแมคโครมานะครับ ปรับพื้นที่ให้นะครับ แล้วก็ ขุดดินที่นาแปลงนาที่มันสูงๆนะครับ ก็ไป ถมลงที่คลองนะครับ ที่ขุดเมื่อต้นปีนะครับ แล้วก็จะปรับสภาพพื้นที่ให้เป็นถนนลงไป ถึงนาแปลงสุดท้ายหรือถึงสระ นะครับ แล้วก็ ถนนไม่ใช่ถนนนะครับนะปรับเป็นทางเดินลงมานะครับ ให้รถเข็นเดินได้ ให้รถเข็นเดินได้ แล้วก็จะปลูกต้นกล้วยนะครับ โดยปรับปรุงต้นกล้วยที่ปลูกเมื่อประมาณกลางปีนะครับ ซึ่งกำลังงามมากนะครับ เป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์ดี นะครับ เขาเรียกอะไรจากโคราชนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจจำไม่ได้จากโคราชปากช่องนะครับ ได้พันธุ์ดี ซึ่งพันธุ์นี้ก็ ไปขุดมาจาก ข้างบ้านนะครับ ที่ เขาเขาตัดทิ้งหมดแล้วนะครับเหลือแต่รากมันนะครับ ก็ไปขุดมา เอาแต่รากมัน เอาเอาแต่หัวมันนะครับ ไม่มีต้นเลยนะครับ มาปลูก ก็เจริญงอกงามดี แล้วก็ได้รับ สนับสนุนอีกห้าหน่อนะครับ จากพันโทสมพรนะศูนย์วิชาทหารได้มอบหมายให้มา ซึ่งขั้นตอนก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ เพราะว่า ต้องคอยกำกับดูแลน้องที่ขับรถแบ็คโฮนะครับ ให้ย้ายต้นกล้วย ซึ่ง ที่โคนต้นกล้วยก็ไม่ใช่ต้นกล้วย เพียวๆนะครับ ก็จะมีต้นมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะครับ ใช้วิธีให้ต้นมะพร้าวดูดซับน้ำจากต้นกล้วย ซึ่งต้นมะพร้าวก็กำลังงอกงามเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้น ก็ค่อนข้างจะพิถีพิถันแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ต้นกล้วยก็เป็นพืชที่ เรียกว่าทนแล้งนะครับทนแดดทนฝนค่อนข้างพอสมควรเพราะฉะนั้นเวลาย้ายลงไอ้ปลูกที่คลองก็มันก็ค่อนข้างจะทำยากนะครับแต่ก็ถือว่าพอใจนะครับเนื่องจากว่าได้กำกับดูแลด้วยตนเองนะครับ ดูแล้วเป็นเรื่องกล้วยๆแต่ก็ไม่ใช่กล้วยเวลาย้ายนะครับต้องคอยกำกับดูแลน้องเขา ถ้าวางได้ดีๆมือดีๆนี่ก็พอทำได้นะครับ ผลงานที่น้องเขาทำก็โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นการ ปรับเปลี่ยนนะครับ อยากจะทำอะไรที่ที่คิดว่ามันน่าจะทำได้นะครับถ้าคิดเฉยๆแล้วไม่ได้ทำ มันก็ยังคาใจอยู่นะครับ อันนี้ก็ได้ทดลองแล้วว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเช่นการขุดคลองเนี่ยถ้าฝนฟ้ามาไม่ดีนะครับฝนฟ้ามาไม่ดีเนี่ยน้ำในคลองในร่องน้ำที่เราขุด มันก็ไม่เกิดประโยชน์ ถ้าน้ำมาน้อยนะครับ น้ำมาน้อย มันก็จากแปลงนาเราก็จะไม่มีน้ำขังมันก็จะซึมลงไปในในร่องหมดนะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้ก็เลยปรับตามภาพที่เห็นนี้นะครับ ก็ย้ายต้นกล้วยนะครับพร้อมกับต้นมะพร้าวนะครับมะพร้าวน้ำหอมที่อยู่ใน อยู่กับโคนต้นกล้วยนะครับ ลงไปในร่องน้ำใหม่นะครับในร่องน้ำ แล้วก็ ขุดลอกที่นาที่มันสูง นะครับ ที่เป็นเนินแรงต่างนะครับเอาดินมาทำเป็น ทางลงไปไม่ได้ทำเป็นถนนนะครับทำเป็นทางลงไป เนื่องจากว่าปีนี้ นะครับประสบปัญหา ทั้งแล้งทั้งท่วมนะครับต้นปีนี้น้ำท่วมนะครับข้าวเสียหายเยอะ ไม่มีเวลามาดูแลนะครับเนื่องจากมาไม่ได้หรือโรคโควิด ถ้ากลับไปบ้านก็ต้อง กักตัวสิบสี่วันนะครับก็จะไม่สามารถมาทำงานได้ก็จะ ทำให้เสีย เสียงานไปนะครับ ก็เลยตั้งใจว่าพอหน้าแล้งหรือปลายนาเก็บข้าวแล้ว นะครับก็จะมาปรับพื้นที่ใหม่นะครับ ปัญหาที่พบของปีนี้นะครับก็คือการขนย้ายขนย้ายข้าวนะครับ ขนย้ายข้าว หมายถึงว่าเวลาเก็บเกี่ยวแล้วเนี่ย ปีนี้ข้าวได้ข้าวไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับได้ข้าวไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย เวลาเอาขึ้นมาเนี่ยครับ ถ้ารถไถลงไปก็ต้องตัดคันนา คันนาก็จะขาดนะครับพอถึงหน้าฝนมาหน้าทำนาก็ต้อง มาปรับคันนาใหม่ก็เสียขั้นตอนเยอะนะครับเพราะนั้นก็มาคิดทบทวนดูว่าจะวางแผนยังไงก็ข้าวไม่เยอะนะครับนาไม่เยอะ มันจะเป็นนาอินทรีย์นะครับทำน้อยๆให้ได้ ให้สมกับ แรงที่ลงไปนะครับทุนไม่ไม่เท่าไหร่นะครับทุนนี่ลงน้อยนะครับแต่ลงแรงค่อนข้างจะเยอะนิดนึง ก็ด้วยใจที่อยากทำนะครับ ก็มาวางแผนทำ ทำทางลงไปนะครับ แล้วตรงริม ริมร่องน้ำที่เราขุดนี้ก็จะเป็นการปลูกต้นไม้ต้นกล้วยต้น ขนุนต้นมะพร้าวน้ำหอมนะครับลงไปนะครับประมาณสองร้อยเมตร นะครับจากหลังบ้านลงไปนะครับก็ แบ็คโฮที่มาขุดก็เป็นแบ็คโฮเจ้าเดิมนะครับก็ มาอำนวยความสะดวกให้นะครับราคาก็คุยกันได้นะครับเนื่องจากเป็นลูกค้าเก่านะครับ มีอะไร นิดๆหน่อยๆไหว้วานให้เวลามีงานมาเนี่ยครับซึ่งปกติอย่างย้ายต้นไม้เนี่ยมันก็จะเป็นเป็นเรื่องเป็นราวพอสมควรนะครับ แต่ว่า เจ้านี้ก็ดูแลให้นะครับบอกว่าย้ายต้นครัวย้ายต้นกล้วยต้นมะพร้าวให้ให้หน่อยได้ไหมบอกได้ครับก็ไม่มีปัญหานะครับ พูดง่ายใช้คล่องครับก็ได้ดังใจอยู่นะครับก็ไม่เสียหลายนะครับ คือก็เรียกว่า สร้างมาหนึ่งก็ทำได้สองอะไรประมาณนี้นะครับอาจจะคุยกันถูกคอกับน้องเขาด้วยนะครับ ตั้งแต่มาขุดสระแล้วนะครับขุดสระนำดินมาสร้างบ้านแล้วนะครับได้สระได้ดินสร้างบ้านนะครับ ได้ความอุดมสมบูรณ์กลับมา ก็ จะเห็น จะเห็นในภาพนี้นะครับก็ จะลอกนา นะครับพื้นที่ที่มันสูงๆเอามาทำเป็นทางเดินลงไปนะครับกว้างนะครับ ให้รถเข็นได้ก็ประมาณสามเมตรนะครับที่เดินดันได้นะครับ แล้วก็เข้าไปอีกจนถึงคันแดนเนี่ยก็จะประมาณสี่เมตรกว่าบางจุดนะครับ ความมุ่งหมายในการทำก็คือหนึ่งไม่มีพื้นที่ปลูก พืชนะครับ พืชกินได้พืชผลไม้อะไรต่างๆไม่มีพื้นที่ปลูกแล้วนะครับเพราะว่าที่จะเป็นนาหมดนะครับ นี่ก็จะเห็นน้องคนนี้ก็ขยันนะครับ เอ่อใจเย็นทำงานเรียบร้อยดีนะครับ ปลูกมันนะครับปลูกมันแก้วไว้ค่อนข้างจะหัวใหญ่มากเท่าเข่าก็มีเท่าขาก็มีเท่าแข้งก็มี นะครับปลูกทิ้งไว้เฉยนะครับก็ พอขุดไปขุดไปน้องเขาเห็นเขาก็หยุดรถลงมาเก็บอันนี้เออรู้จักทำมาหากินดีนะครับ น้องเขาหยุดลงมาเก็บเลยนะครับต้องช่วยลงไปเก็บเหมือนกัน นะครับเห็น ก็จะมีพวกต้นสักด้วยนะครับที่ปลูกไว้กำลังงามกำลังโตนะครับ กำลังงามกำลังโตดี นี่ก็ต้นทุเรียนนะครับอุตส่าห์ซื้อมานะครับให้ประคับประคอง เอ่อนะครับปลูกย้ายต้นทุเรียนด้วยนะครับ อันนี้ก็แปลงนาแปลงสุดท้ายนะครับที่ติดบ้าน นะครับ เป็นแปลงทดลองปลูกข้าว นะครับไรซ์เบอร์รี่เมื่อ ต้นปีที่ผ่านมานะครับก็ปีนี้พอได้พันนะครับเพราะว่า เอ่อท่วมกับแล้ง แล้วก็ไม่ได้กลับไปดูแลนะครับหญ้าขึ้นเยอะมากเลย นะครับก็เกี่ยวพอได้พันนะครับแล้วก็ได้สีกินเป็นตัวอย่างนะครับได้พอแนะนำผู้คน นะครับ นี่ก็ดูว่าปีนี้จะเป็นอย่างไรนะครับหลังจากปรับพื้นที่นาแล้วให้เป็นนาเสมอนะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ เอ่อได้ซื้อ นะครับแผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็ปั๊มโซลาร์เซลล์เพื่อจะสูบน้ำจากท้ายนาซึ่งเป็นห้วย นะครับถ้ามีน้ำดีๆนะครับก็จะสูบน้ำขึ้นมาบนแปลงสุดเพื่อจะให้ไหลลงไปแปลงข้างล่างได้นะครับ อันนี้คือความตั้งใจว่าจะเป็นอย่างไรยังไม่ทราบยังต้องรอดูปีนี้ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ นี้การดำเนินการก็ น้องเข้ามาตั้งแต่เก้าโมงเช้านะครับก็เสร็จประมาณห้าโมงเย็นนะครับยังกำลังกวาดพื้นที่นา นะครับกวาดพื้นที่นาให้มันเสมอ นะครับก็เสมอหรือไม่เสมอก็ไม่รู้นะครับเพราะว่ามันไม่ใช่รถไถนะครับเป็นรถแมคโฮก็มองด้วยสายตา นะครับก็จะดูว่า ถ้าน้ำมาปีนี้แล้วนะครับ น้ำจะเทไปทางไหนนะครับก็ค่อยใช้รถไถปรับไป นะครับจบประมาณสักห้าโมงสิบห้านะครับเสร็จพิธี ในการปรับพื้นที่นะครับก็ ส่งรถไถกลับนะครับก็รถแมคโฮรถไม่ใช่รถไถรถแมคโฮกลับ ก็ไม่ต้องใช้ใช้รถแบบนี้มานะครับก็สะดวกคือปีนคันนาได้นะครับ ไม่ล้มลุกคลุกคลานเหมือนรถไถเดี๋ยวท้องรถไถติดคันนาบ้างนะครับ เอาท้องรถไถติดคันนาก็ต้อง เอาจอบเอาเสียมมาขุดคันนาออกนะครับ รถแมคโฮนี่ไม่มีปัญหานะครับไปได้ทุกที่นะครับยกแข้งยกขาได้ เอามือค้ำมือยกมือโยกบิดซ้ายบิดขวาได้สบายนะครับ อันนี้ก็ อยู่เฝ้าทั้งวันนะครับนะครับโละโปรแกรมทั้งหมดที่มีเพื่องานนี้โดยเฉพาะวันนี้วันเดียวนะครับวันนี้ เอ่อ วันที่ สิบนะครับวันนี้วันเดียววันที่สิบนี่ทำให้เสร็จนะครับ ตอนแรกกะว่าจะเป็นสองวันปรากฏว่าน้องเขาก็เร่งทำให้นะครับ ก็ยากอยู่น้องเขาบอกยากอยู่ในการปรับพื้นที่นาเนื่องจากว่า นานๆแล้วนานแล้วไม่ได้ทำนะครับนานแล้วไม่ได้ทำก็ อยู่กับน้องเขานะครับ ที่ใช้บริการกันมา สามสี่รอบแล้วมั้งครับเนี่ยสามสี่รอบแล้วล่ะ นะครับน้องเขาทำงาน คุณพ่อรับงานให้นะครับแล้วคุณลูกก็ เป็นคนมาทำงานนะครับก็ถามลูกว่า คุณพ่อให้ไหมโอ้พ่อ พูดแค่นี้น้องเขาก็ยิ้มก้มหน้าบอกพ่อไม่ให้เลยโอ้เลยต้องไปฟ้องเลยต้องบอกให้คุณพ่อแล้ว นะครับนะก็ส่งรถแมคโฮขึ้นเรียบร้อย ก็จบสำหรับงานนี้